เอาละเส้นใจที่เป็นขยึกขยักเส้นพวกนี้ไม่อ่านบอกเส้นคุ้มกันข้างล่างไม่อ่านบอกเฮ้ยบ่อ่าน นะผมอ่านให้เจ้าของมือเขาฟังก็พอแล้ว อันนี้มันคลิปนี้มันก็ยาวมากพอแล้วเนาะ ก็เลยบ่อ่าน อ่าทีนี้มาดู ที่เกี่ยวกับ เล่นหุ้นจะรวยไหมนะ ตัวนี้บอกเลยว่าผมไม่ได้ใช้ลายมือตอบผมใช้อีกตัวหนึ่งตอบแทน เพราะในมือเนี่ยมันก็รู้อยู่แล้วว่ามันรู้ในใจอยู่แล้วว่ามันจะรวยได้ประมาณแค่ไหนจะไปถึงประมาณไหน นะ ก็เลยใช้วิชาอีกตัวหนึ่งเข้ามาจับ ก็คือผมใช้ตัวนี้นะ ใช้ ยามอัตการโหรทายหนู เข้ามาเป็นตัวจับยามตอบคำถาม เพราะมันสะดวกรวดเร็วแล้วก็เข้าเป้า ได้ง่ายกว่ากัน ยามที่ผู้ถามมาก็คือเวลา แปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีวันอังคารอันนี้คือยามวันอังคาร นะครับอยู่ในช่วงระยะเวลา เจ็ดโมงครึ่งไม่เกินเก้าโมงเช้านะครับ ลัคนาเวลายามก็คือยามอาทิตย์ก็คือจะตกอยู่นี้เรียกว่ายามต้นนะครับ ยามต้นตัวนี้มันจะแบ่งในระยะเวลาเจ็ดนาที เจ็ดนาทีคือคร่าวๆจุดนี้ก็คือเรียกว่าอยู่ในช่วง เจ็ดนาทีสามสิบเจ็ด เอ้ยเจ็ดโมงเช้ากับสามสิบเจ็ดนาที ตัวนี้ก็คือเจ็ดโมงสี่สิบห้า เป็นเจ็ดโมงห้าสิบสองนาที อันนี้ก็คือแปดโมงตรง อันนี้แปดโมงเจ็ดนาที แปดโมงสิบห้า อันนี้แปดโมงยี่สิบสองอันนี้แปดโมงสามสิบ เดี๋ยวไม่เกินสามสิบนะไม่เกินสามสิบ เวลาที่ถามก็คือแปดโมง ยี่สิบห้านาทีก็เท่ากับว่าตกอยู่ในช่วงนี้ อยู่ที่เลขหกอยู่ตรงนี้นะครับ ที่มีดาวศุกร์อยู่ในเรือนราศีธนู ซึ่งนับจากลัคนามามันก็ตกคำว่าปุตตะ ปุตตะตัวนี้มันก็คือการเสี่ยงการเล่นนั่นแหละ การเสี่ยงการเล่นหุ้น การลงทุนการเริ่มการลงทุนเพราะคนนี้ก็ทำมาครั้งแรก เพิ่งเริ่มทำได้ไม่นาน เขาก็มีรายได้ดีนะเขาทำมาเนี่ยเงินไม่ขาดมือนะคนนี้นะ เหมือนกับเส้นอาทิตย์ที่มันขึ้นข้างๆอะหงเสื้อสีแดงอะมันขึ้นเยอะๆนะครับ ถามว่าจะรวยไหม ดาวศุกร์อยู่ในราศีธนูเป็นมหาจักรตามดาว ตามดาวลัคนาไปตามตามดาวเจ้าเรือนก็คือจะมาอยู่ตัวนี้ เป็นลัคนา พอดิบพอดีเลยเท่ากับห้ากับหกสองตัวนี้ มาอยู่ในเรือนที่ดาวที่ไม่ได้เป็นศัตรูต่อกัน ทีนี้ก็ตามดาวอาทิตย์ เจ้าเรือนราศีสิงห์ก็ไปอยู่ในตำแหน่งของ ไอ้เจ้าตัวนี้แหละไอ้เจ้าดาวศุกร์อาศัยอยู่เนี่ย ก็เรียกว่าราศีพฤษภก็อยู่ในเรือนกัมมะพอดีนะครับ กัมมะก็คืองานการสิ่งที่เจ้าตัวเขาทำ เมื่อพิจารณาจากตำแหน่งแล้วมันก็ได้เป็นปุตตะ ตนุกัมมะ หนึ่งก็เป็นอุจจาภิมุขห้าก็เป็นอุจจาภิมุขแสดงว่ามันผ่านความยิ่งใหญ่มาแล้ว มันลดทอนอำนาจ มันลดทอนความโดดเด่นลงมา อุด คือ เราว่ายิ่งใหญ่มีเกียรติมีชื่อเสียงได้เยอะได้มากแต่มหาอุดเอ้ยอุจจาภิมุขตัวนี้มันน้อยมันหย่อนลงแล้วแสดงว่าสิ่งที่เจ้าตัวที่มันจะรวยไหมนี่มันก็สามารถที่จะมีเงินจะรวยได้แต่ไม่ใช่รวยเยอะๆรวยมากๆนะเพราะมันมันไม่เข้ามหาอุด มันอยู่ในตำแหน่งที่อ่อนลงมาแล้ว แต่จุดตำแหน่งมหาจักรเนี่ยมันคืออารมณ์อารมณ์ของคนถามอยากจะรวยมากๆมันเลยได้มหาจักร เลยว่าต้องทำงานเยอะ นี่ก็ต้องทำงานเยอะทำงานมาก โอกาสรวยก็มีนะครับคือ หกกับหนึ่งจันทร์มาลอยอยู่ตำแหน่งของราศีพฤษภเป็นจุลจักร มันก็ย่อมส่งผลถึงตัวนี้เพราะมันอาศัยเรือน ของดาวศุกร์ จุลจักรเนี่ยมันก็น้อยกว่ามหาจักรมันก็อ่อนลงมาอีก ก็สามารถที่จะรวยได้แต่อย่าใจใหญ่มากจนเกินไป ค่อยเก็บค่อยเล่นสนุกสนานเล่นเล็กๆน้อยๆไป มันจึงจะได้เงิน เล่นแบบโลภๆนะมีหวัง มันจะไม่รวยนะถ้าเล่นแบบโลภๆเนี่ย ก็ปุตตะมันก็คือไม่ได้ใหญ่มันคือเล็กๆน้อยๆแล้วยังมี อุจจาภิมุขก็ไม่ได้โดดเด่น อีก สองดวง แล้วยังเป็นจุลจักรอีก ก็เล็กลงมาอีก ก็โยกถึงดาวศุกร์อีกอย่างเงี้ยนะครับสรุปก็คือรวยแต่อาจจะไม่ได้รวยยิ่งใหญ่มหาศาล นะ มีเงินเล่นก็ เก็งกำไรไปในช่วงระยะ เล็กๆน้อยๆสะสมไปสะสมทีละเล็กทีละน้อยไป อย่าโลภเท่านั้นแหละ เขาก็จะสามารถมีเงินมีกินมีใช้ได้ไปเหมือนกันนะครับสำหรับคนนี้เจ้าของมือที่ถามว่าเล่นหุ้นจะรวยไหม อันนี้ทีนี้ถ้าจะมองในลักษณะที่ว่าสมมตินะสมมติใช้ใช้ดาวตัวนี้ ตำแหน่งนี้ แทนเป็นลัคนาแทนเป็นลัคนาเกิดที่เขาถามมานะ ดูดูวิถีชีวิตที่ผ่านมา ว่ามันเหนื่อยมันลำบากจริงไหมนี่นะ ดูจากเวลาถามก็คือตกตรงนี้ แล้วก็วิ่งมาหาจุดนี้ แล้วก็โยงมาหาตัวเลขหนึ่งขึ้นเป็นกรรมะหมายถึงว่าสิ่งที่คนนี้เกิดมา สิ่งที่ พ่อแม่เสียชีวิตไป ตั้งแต่เด็ก พอโตมา ปู่ผู้เลี้ยงมาก็มาเสียชีวิตอีกอย่างเงี้ย เรียกว่ามันเป็นกรรมในอดีตก็ว่าได้ นะครับก็คือตัวนี้ กรรมที่ทำให้เขาต้องสู้ชีวิตอย่างมากเพราะตัวนี้เป็นมหาจักร เรียกว่าสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กเพราะคือนี้คือปุตตะเป็นมหาจักร ก็เท่ากับว่าดวงยามนี้มันตรงกับชีวิตของเขาที่ผ่านมาเป็นการลักษณะสอบดวง สอบดวงว่ามันจะเข้ากับเขาไหมมันถูกไหม กับชีวิตที่ผ่านมามันก็ถูก เพราะเขาชีวิตสู้ชีวิตมาเรียกว่าตั้งแต่เด็ก นะครับว่าตำแหน่งเวลาที่ตกเนี่ย ปุตตะเป็นมหาจักร ดาวเจ้าเรือนลัคนาเป็นอาทิตย์ก็ตกกัมมะ นะอาทิตย์เนี่ยนะก็กัมมะอยู่แล้วการกระทำการงานสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นล้วนแต่เป็นกรรม ที่ส่งผลมา ให้ต้องสู้ชีวิตอย่างมากมีพฤหัสกุมรักก็เท่ากับว่าเขาเป็นคนที่ใฝ่ดี ใฝ่รู้ใฝ่เรียนใฝ่หามีความรู้ดีเอาตัวรอดได้นั่นเองนะครับแม้จะไม่ได้ยิ่งใหญ่มากเพราะมันเป็นอุจจาภิมุขเล็กๆลงมานะครับ การเอาตัวนี้มาเป็นลักษณะสอบดวงแล้วก็ตอบเรื่องเล่นหุ้นก็แสดงว่าสิ่งที่บอกไปนั้นไม่ผิดเพราะสามารถใช้ตอบเรื่องของวิถีชีวิตผ่านมาได้อยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับ